สวัสดีครับผมนะฮะสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับนะฮะที่เข้ามาติดตามนะครับนะในช่องเตือนภัยแอปมิจฉาชีพนะครับกับช่องนี้ด้วยนะฮะช่องนี้ก็จะเป็นช่องสำรองนะครับก็ต้องขอบคุณหลายๆท่านนะครับ นะที่เข้ามาติดตามนะครับ นะขอบคุณมากๆเลยนะครับ นะฮะ สวัสดีในช่วงบ่ายนะครับวันนี้ก็สะดวกเป็นช่วงบ่ายนะครับที่จะเข้ามาร่วมพูดคุยนะครับก็เป็นการเตือนภัยกันเหมือนเดิมนะครับหลายๆท่านที่เจออยู่นะครับก็สามารถมาอัปเดตได้นะครับ นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะครับข้อมูลหลายๆอย่างนะครับที่เป็นประโยชน์นะครับกับคนที่เจอปัญหาพวกแอปเถื่อนอยู่นะครับ หลายๆท่านนะครับก็คอยมาอัปเดตกับผมอยู่นะครับ ดูก่อนนะครับมีอัปเดตมาหลายวันแล้วนะครับน่าจะผ่านเป็นอาทิตย์นะครับหลายๆท่านเลยนะครับ จริงๆก็มีอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับในช่องหลักก็มีอัปเดตนะฮะนะครับที่ผมเคยได้ไลฟ์สดอยู่นะครับ นะฮะสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เท่าที่ดูนะครับนะฮะก็จะเป็นสินเชื่อซับพัทนะครับ ซับพัทกับ Easy นะครับที่เยอะที่สุดนะครับซับพัทกับ Easy ที่เยอะที่สุดนะครับตอนนี้นะครับจากที่ได้ไลฟ์สดมานะครับประมาณเดือน2เดือนเนี่ยนะครับซับพัทกับ Easy เนี่ยจะเยอะที่สุดในช่วงนี้นะครับ <coughs> เมื่อวันที่3นะครับเมื่อวันที่3ก็มีพี่ๆมาอัปเดตกันนะครับก็จะมีพี่พนัสด้วยนะครับนะฮะตอนนั้นเขาก็ 21,000 นะครับ 21,000 ของแอป APM Money นะครับก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ เขาน่าจะจบแล้วแหละเพราะว่าตอนนั้นน่ะเขาบอกว่าถ้าจ่ายวันนี้มันจะจบไหมนะครับ คุณ VIP Mobile นะครับก็จะมีสินเชื่อฉับไว Easy นะครับยอดทั้งหมดเนี่ย 70,000 นะครับบิดมาแล้วณวันที่3นะครับณวันที่3ตอนนั้นน่ะเขาแจ้งมานะครับ25วันแล้วนะครับซึ่งถึงตอนนี้แล้วนะครับก็ประมาณเดือนนิดๆนะครับ คือตอนนั้น25วันเนี่ยเขาก็เงียบแล้วนะครับเงียบไปแล้วแหละนะฮะ คุณแอดนะครับ KK เนี่ย20วันนะครับตอนนี้ก็โทรน้อยลงนะครับโทรน้อยลงนะผมก็โอเคนะครับที่มีอัปเดตให้ผมนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับนะที่เข้ามาร่วมพูดคุยนะครับนะก็ฟังไปเรื่อยๆนะครับนะสำหรับคุณยาดานะครับอันนี้ผมก็มาอัปเดตของแต่ละคนเนาะเนี่ยตั้งแต่วันที่3เดือน8นะครับวันนี้ก็10กว่าแล้ว ของคุณยาดานะครับก็จะมีแอป AMP Money นะครับแล้วก็BMP Lending นะครับซึ่งมีลูกย่อยด้วยนะครับคุณยาดาตอนนั้นนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณฟ้าใสวันใหม่นะครับสวัสดีครับพี่ฝนสวัสดีครับ นะฮะสวัสดีช่วงบ่ายด้วยนะครับนะฮะยุทธก็มาคอยอัปเดตของแต่ละคนให้เนาะอันนี้ก็จะเป็นช่องสำรองนะครับท่านใหม่ๆเนี่ยก็สามารถมาดูย้อนหลังได้นะครับก็จะทำไว้หลายๆช่องนะฮะ คุณดิวซาวเนี่ยตอนนั้นนะ2 อาทิตย์นะครับวันที่3เดือน8อันนี้ก็ไปอีกแล้ว2 อาทิตย์นะครับครบเดือนแล้วแหละนะครับก็น่าจะเงียบแล้วแหละนะครับตอนนั้นก็มีสินเชื่อมือโปรกับ Easy นะครับ สวัสดีทักทายนะครับทักทายนะครับ ของพี่นิธิวัฒน์นะครับ นิธิวัฒน์ตอนนี้ผ่านมาแล้ว2 เดือนนะครับโอเคแล้วแหละนะครับจะ3 เดือนแล้ว นะฮะเดี๋ยวดูนะจะโอเคไหมนะครับก็จะมีซับพัดนะครับ ทั้งหมดเนี่ย120,000นะ120,000นะครับ120,000เลย นะครับค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับซับพัดเนี่ยมันจะมีลูกย่อยนะฮะส่วนคุณฝนนะครับ จะเป็นของ BMP Lending นะครับยอดเนี่ย2,700นะครับ ก็ยังไม่คืนนะครับยอดเนี่ยมัน 2,700 ที่ต้องจ่ายนะครับแต่ได้จริงเนี่ย 1,600 เอง นะครับ นะแอปเถื่อนก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับดอกเบี้ยมันสูงนะครับดอกเบี้ยสูงนะครับ ของคุณ B นะครับ BAE นะครับก็จะเป็นของ Taxi Cat นะครับอันนี้ก็จะอยู่ใน รู้สึกว่าจะอยู่ใน iPhone นั่นแหละนะครับอยู่ใน iPhone นะฮะที่เจอบ่อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นการอัปเดตนะครับสำหรับโอ้ตั้งแต่2 อาทิตย์ที่แล้วนะครับตอนนี้ก็น่าจะเงียบไปหลายท่านแล้วแหละ นะครับ ของคุณสุพิษนะครับ1 เดือนแล้วนะครับเดือนกว่าแล้วอันนี้ก็เงียบไปแล้วแหละนะครับเป็นสินเชื่อสินเชื่อฟ้านะครับสินเชื่อฟ้านะครับของคุณธเนศนะครับเงินบินนะฮะ6-7 วันนะครับ พี่ศิริลักษณ์นะครับของ Easy Sub พัทนะครับ บิดมาประมาณเดือนหนึ่งนะเดือนหนึ่งแล้วนะครับ นี่แหละก็เป็นการอัปเดตนะของแต่ละท่านนะครับผมจะดูพัฒนาการของแต่ละคนเรื่อยๆเลยนะครับซึ่งตรงนี้มันก็สำคัญนะครับที่หลายๆท่านเนี่ยผ่านจุดนี้มาได้อย่างที่ผมเคยลงคลิปวิดีโอต่างๆเนี่ย ท่านใหม่ๆเนี่ยที่แบบแรกๆเข้ามาเลยเนี่ยนะครับจิตตก พอได้ติดตามกันไปนานๆนะครับดูคลิปวิดีโอผมไปเรื่อยๆนะครับมันก็รู้สึกว่าเอ้ยเวลามันก็ผ่านไปนะครับเป็นเดือนแล้ว มันก็เริ่มเงียบลงแล้วนะครับพวกมิจฉาชีพพวกนี้มันก็เริ่มเงียบ นะฮะเริ่มเงียบKK เนี่ย KK ถ้าหมดงวด2 เดือนใช่ไหมมันจะโทรตามอยู่ไหมครับนะ อันเนี้ยถ้าหมดงวดของเราแล้วเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะให้ยอดพี่อีกหรือเปล่านะครับคุณฝน ผมกลัวมันจะให้ยอดพี่อีกอะดิแต่ถ้าถามโทรเนี่ยมันจะ เกี่ยวกับ อยากให้กู้อีกอะนะครับให้เรากู้อีกอย่างเงี้ย ถ้าจะโทรนะ ผมดูแล้วไอ้ Easy เนี่ยมันไม่น่าจะโทรทวงอีกหรอกนะครับอาจจะโทรให้เราเนี่ย รับยอดกู้อีกหรือเปล่าแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งกลัวมันจะโอนเงินให้พี่ก่อนเนี่ยดิ กลัวตรงเนี้ย อ๋อบิดใช่ไหมอ๋อถ้าบิดใช่ไหม มัน2 เดือนนะครับมันจะตามเป็นงวดๆนะครับตามเป็นงวดนะครับถ้าเป็นงวดเนี่ย2 เดือนเนี่ยมัน4 งวดอย่างเงี้ยมันตามเป็นงวดเลยนะครับเดี๋ยวมันก็หายไปนะครับนะฮะ บิดเถอะ นึกว่าจ่ายแบบครบกำหนดแล้วไงนะครับ นึกว่าจ่ายหมดนะครับ บิดเลยนะครับบิดเลยบิดเลย เพราะพวก Easy เนี่ยมันจะมีแบบ7วันกับ15วันเป็นงวดๆนะครับแบบ7วันเนี่ยเดือนหนึ่งอ่ะมันก็ไปแล้วนะครับแต่ถ้าเป็นแบบ15วันเนี่ยมันจะตามเป็นงวดเลยนะ สวัสดีทักทายนะครับทักทายช่วงบ่ายนะครับนะทักทายทุกท่านนะครับอันนี้ก็จะเป็นช่องสำรองนะครับก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่เข้ามาร่วมพูดคุยกันนะครับนะขอบคุณมากๆเลย นะขอบคุณมากๆจริงๆบิดมันอยู่นะครับยังไงก็ต้องบิดครับบิดเถอะ บิดได้เลยบิดได้เลยบิดได้เลยนะครับยังไงผมก็ แนะนำในการบิดอยู่แล้วแหละเพราะว่าอย่างตอนนี้ในโลกโซเชียลเขาก็พูดกันเยอะนะครับพูดถึงกันเยอะนะในเรื่องของแอปเงินกู้นะไม่ว่ามันจะโฆษณาใน YouTube หรือว่าแพลตฟอร์มไหนก็แล้วแต่นะครับ คือมันผิดกฎหมายอ่ะ พอได้เงินไปเนี่ยดอกมันสูงเราวิเคราะห์เองได้นะครับเราสามารถวิเคราะห์เองได้นะ ดอกมันสูงจริงนะครับเราบิดเถอะ บางท่านเนี่ยก็ยังจ่ายค่าขยายเวลาอยู่เลยซึ่งการขยายเวลาเนี่ยมันไม่มีผลดีนะครับไม่มีผลดีเลยนะมีแต่เสียเปล่าๆนะครับเงินดงเงินเดือนเนี่ยเดี๋ยวก็ไม่เหลือนะครับเราสู้ไม่ได้เลยนะครับสำหรับพวกเนี้ย ต้องแนะนำหลายๆท่านนะครับถึงแม้ว่ามันจะมีการประจานนะครับแม้ว่ามันจะมีการประจานเนี่ยนะครับเราก็ต้องปล่อยผ่านนะครับ ต้องปล่อยผ่านนะครับการประจานเนี่ยคือมันก็สุดๆของมันแล้วแหละ นะครับสุดๆของมันแล้วการประจานเนี่ยมันก็ได้แค่นั้นนะครับถามว่ามันจะประจานกี่ครั้งกี่รอบนะครับประมาณ 2-3 รอบนะครับ 2-3 ครั้งนะแต่ถ้าใครที่มีแอปเงินกู้แบบหลายๆตัวหลายๆชื่อเนี่ยนะครับก็ต้อง มันอาจจะหลายแอปหน่อยนะครับการประจานเนี่ยสวัสดีครับผมสวัสดีครับบิดมา 20,000 ใช่ไหมมันโทรหาคนรอบข้างว่าติดมันเป็นแสนมันเป็นธรรมดาพี่ฝนนะครับแบบนี้แหละเนี่ยแหละคำว่ามิจฉาชีพ เนี่ยแหละคำว่ามิจฉาชีพมันเป็นแบบนี้แหละ นะคือใส่ความแอบอ้างไปเรื่อยนะครับแอบอ้างไปเรื่อยนะครับการโทรหาคนรอบข้างเนี่ยนะครับ มันยิ่งเดือดร้อนคนรอบข้างอยู่แล้วอ่ะแล้วมาเจอแบบนี้อีกนะครับหาว่าเราเนี่ยติดหนี้เป็นทรงเป็นแสนอะไรเงี้ยโอ้โหไม่ไหวหรอก นะไม่ไหวไม่ไหว บิดมันเนี่ย 20,000นะครับมันโทรหาคนรอบข้างว่าเราเนี่ยติดเป็นแสนใช่ไหม หลายๆท่านนะครับที่โอนเงินไปแล้วเนี่ย บางทีมันก็โทรทวงอีกนะ มันมีนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับมีนะ คือ มันไม่มีอะไรแบบ คำว่ามิจฉาชีพอะพี่ เนี่ยคำว่ามิจฉาชีพเนี่ยมันเอาแน่เอานอนไม่ได้เลยอะนะครับสัจจะไม่มีเลยนะครับต้องแจ้งไว้ก่อนเลยนะครับบางทีมันโอนมาให้เองอีกโอ้โหเราก็ตกใจนะเฮ้ยนี่เราต้องจ่ายดอกมันอีกเหรอบางคนเนี่ยอยากจบนะ อยากจบเลยอะแบบว่าเอ้ยไม่อยากจ่ายอีกแล้วอะอย่างงู้นอย่างเงี้ยแต่มันโอนเข้าเองแล้วทีเนี้ยเราไม่อยากได้เราทำไง บางท่านก็โอนคืนใช่ไหมสมมุติได้มา1,000โอนคืน1,000สมมุติดอกอ่ะ ดอก200อย่างเงี้ย แต่คุณไม่ได้จ่ายดอกคุณโอนคืนเพราะคุณไม่ต้องการแต่มันก็กลับมาโทรทวงเราอีกนะจะเอาดอก เนี่ยอย่างเงี้ยมันไม่น่าคืนด้วยซ้ำ เราจะมารู้ภายหลังไงรู้งี้ไม่น่าคืนเลย นะครับผมเจอบ่อยนะครับเจอบ่อยพวกเราเนี่ยแหละมาพิมพ์พูดคุยกัน แทบทุกวัน รู้งี้ไม่น่าคืนเลย บางท่านก็โอ้โหอยากจะไปกู้เอาคืนด้วยซ้ำแต่กู้ไม่ได้นะมันรู้ข้อมูลเดิมนะครับนะจากที่เราบิดไปไง นี่แหละหลายๆท่านอยากได้คืนมากนะครับคือต้องบอกแบบนี้ก่อนพี่นะครับเรายิ่งจ่ายอ่ะนะครับเดี๋ยวมันเป็นวังวนนะครับจากยอดหลักพันอ่ะจะกลายเป็นหลักหมื่นหลักแสนนะครับที่ผมเห็นมาเนี่ยก็หลายคนนะครับ ยิ่งอยู่กับมันน่ะอยู่ในวังวนนานๆน่ะยิ่งโดนนะครับยิ่งเยอะบอกไว้ก่อนครับยิ่งโดนยิ่งเยอะ Easy กับ KK เครือเดียวกันครับพี่ เครือเดียวกันเลย นะครับเครือเดียวกัน 100% ครับนะฮะ Easy KK มงคลฉับไวนะครับเครือเดียวกันนะครับเครือเดียวกันเลย พี่บิดเถอะนะครับ Easy กับ KK เนี่ยมันอาจจะจุกจิกนิดนึงนะครับในการโทรทวงนะโทรทวงคือจุกจิกอะนะครับผมไม่รู้ว่าตอนนี้มันเริ่มด่าหยาบคายหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย ห้ามใช้คำหยาบนะของบริษัทพวก Easy พวกไอเนี่ยพวก KK เนี่ยนะครับมันห้ามด่ามันเป็นกฎของบริษัทมันนะครับ บริษัทมันก็อยู่ในกรุงเทพนี่แหละนะครับ ทราบดีเลยแหละนะในกรุงเทพแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับไม่ได้ตามถึงบ้านหรือว่ามี การลงพื้นที่อะไรนะครับไม่จริงนะไม่จริงไม่จริงนะครับในการลงพื้นที่อะไรไม่มีจริงนะครับ นะครับ Easy กับ KK ก็เครือเดียวกันแหละพี่นะครับเครือเดียวกันแต่ตอนนี้เราอาจจะไม่เห็นมันในโลกโซเชียลสักเท่าไหร่นะบางทีแอปมันหายนะครับอย่าง KK เนี่ยหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับแต่ว่ามันก็อยู่ในเห็นในเว็บนั่นแหละนะครับในอินเทอร์เน็ตในโลกโซเชียลเรานี่แหละนะครับยังเห็นอยู่แต่ Easy ตอนนี้ก็เห็นมี2ตัวนะสีเขียวกับตัวสีน้ำเงินม่วงอ่ะนะครับก็ยังเห็นอยู่นะ Easy มันเปลี่ยนชื่อมาบ่อยนะครับตั้งแต่ Eagle Credit แล้วนะครับ Eagle Credit ก็เป็น Easy เนี่ยมันแตกแยกกันออกมา ตำรวจไม่ตามจับเหรอพี่นะฮะหนูเห็นแอปอื่นๆโดนตามจับกันคือผมไม่แน่ใจว่า ในแอปต่างๆเนี่ยมันจะใช้ชื่อบริษัทว่าอะไรด้วยเป็นหลักๆอ่ะเนาะ ที่เห็นจับกันมีสมุทรปราการใช่ไหม อันนั้นอ่ะผมไม่รู้นะว่าแอปอะไรที่จะโดนไปด้วยนะครับจริงๆมันมีหลายที่ครับในประเทศไทยอ่ะมีนะครับก็ต้องเนาะให้เจ้าหน้าที่เขาดูแลนะครับตำรวจไซเบอร์หรือเปล่านะครับที่ตามจับอ่ะ นะฮะก็อยากให้จับหมดนั่นแหละนะครับ คือมันเป็นแอปเถื่อนจริงๆแล้ว มันเหมือนจะช่วยเรานะแต่มันไม่ได้ช่วยเลยนะแอปพวกนี้นะครับมันหนักกว่าเดิมมันซ้ำเติมหนักกว่าเดิม นะในเรื่องของพวกนี้ซ้ำเติมหนักมาก นะสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ นะฮะ นะครับคนไทยอ่ะโดนกันเยอะนะครับโดนกันเยอะ มันเหมือนเป็นการซ้ำเติมดีๆอ่ะเอาจริงๆนะในเรื่องของพวกแอปเงินกู้อะไรพวกเนี้ย ตำรวจไม่ตามมาจับเหรอ ผมก็อยากให้มาจับเหมือนกันเนี่ยเอาจริงๆนะก็อยากให้จับหมดแหละ เพราะว่ามันเหมือนมันมีการโฆษณาเนี่ยไอเราก็นึกว่ามันเป็นสินเชื่อที่น่าเชื่อถือใช่ไหมล่ะ เราก็บางท่านนี่ก็โอ้โหกู้ไปก็ตกใจนะในเรื่องของดอกเบี้ยแล้วก็ในเรื่องของกำหนด นะระยะเวลา จากที่ว่า91วันถึง180วันนะจากที่ใครๆเห็นในโฆษณาเอ้ยมันไม่จริงเลยนะครับไม่จริงเลยไม่ใช่แบบอย่างที่คิดเลยนะ7วันทวง6วันทวงอย่างเงี้ย ตกใจไหมล่ะนะครับเราก็ต้องมาจ่ายอีกอะ แล้วบางทีมันหาไม่ทันเราก็ต้องไปกู้อีกก็หนักกว่าเดิมอีกนะครับ หนักกว่าเดิม นั่นแหละผมก็อยากให้ตำรวจจับเหมือนกันนั่นแหละนะฮะคุณฝนนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ นั่นแหละครับก็ผมก็มาไลฟ์สดนะครับก็เหมือนเป็นการสะสมคลิปวิดีโอไว้นะครับนะเพื่อคนรุ่นหลังๆนะครับจะได้เข้ามาร่วมพูดคุยได้หรือเข้ามาดูก็ได้นะครับนะฮะมันก็เป็นการแชร์ประสบการณ์นะครับเหมือนพวกเราพิมพ์คุยกันนี่แหละนะครับซึ่งของ Easy นะครับ Easy มีเยอะนะครับเพราะว่ามันโฆษณาเยอะ Easy โดนกันเยอะนะครับเป็นงวดๆ15วันเนี่ยเยอะมากนะครับเยอะมากเยอะมากนะฮะ อย่างพี่พลวัฒน์นะครับ Easy นะครับตระกูล Easy เนี่ยเขากู้มา3ตัวเลยนะครับ3ยอดเลยนะครับทั้งหมดอ่ะรวมๆแล้วเนี่ย 20,000 นะครับตอนนี้เขาก็บิดนะครับ เนี่ยตั้งแต่วันที่10แล้วเนี่ยตั้งแต่วันที่10นะครับมันก็5วันแล้ว5วัน นะครับ ซับพัดนี่ก็เยอะแล้วก็มีสินเชื่อมือโปรนะครับสินเชื่อมือโปรนี่ก็เยอะนะครับหลายๆท่านที่เจอนะครับคือแอปตอนนี้เท่าที่เห็นเนี่ยแอปตอนนี้ ค่อนข้างที่จะ ใหม่นะครับใหม่มากนะครับก็ที่เห็นก็พวก AMP BMP Bing Loan Intermobile Ken Mobile นะครับ เนี่ยแหละที่เราเจอกันพวก Easy นี่แหละนะครับณตอนนี้นะแต่ถ้าเป็นแอปเมื่อก่อนเนี่ย เยอะมากกว่านี้อีกนะแอปเมื่อก่อนนะเยอะมากนะครับ ขอบคุณนะครับที่ให้คำแนะนำนะครับ อ๋อของป้าอ๋อ KK นะครับคุณป้าเข้ามาดูอยู่นะครับก็5วันแล้วเนาะ ผ่านไปด้วยอดทนอดทนดีที่สุดแล้วป้า นะครับคุณป้าผ่านได้อยู่แล้วนะครับขนาด5วันนี้ อย่างน้อยๆ5วันนี้คุณป้าก็ไม่ต้องไปจ่ายถูกไหมล่ะ ไม่ต้องหาเงินมาจ่ายถูกไหม เนี่ยแหละมันดีตรงนี้แหละ ดีตรงนี้แหละดีตรงนี้แหละ นะฮะสวัสดีทุกท่านนะครับบิดมา5วันแล้วนะครับ5วัน5วัน ของ KK ดีแล้วครับดีแล้วครับ นั่นแหละมันก็ต้องช่วยกันนะครับยังมีอีกหลายคนเลยนะครับคุณป้านะครับของ KK เนี่ยหลายคนมากนะครับทั่วประเทศไทยแหละ นะครับ แต่ KK นี่ ไม่น่าจะมีประจานนะครับนะไม่น่าจะมีประจานนะครับมันไม่เหมือนพวกไอ้พวกอินเตอร์โมบายพวกซับพัทพวกเคนโมบายอย่างเงี้ยมันจะมีการประจานครับ มีการประจานนะฮะ เอารูปภาพเราไปตัดต่อนะครับรวมกับภาพของเพื่อนอย่างเงี้ย ค่อนข้างที่จะกดดันจริงๆนะครับ มันเดือดร้อนคนอื่นเขานะครับพวกแอปพวกเนี้ยเดือดร้อนคนอื่นเขา คือตอนเนี้ยในโลกโซเชียลเรานะครับก็ช่วยๆกันอยู่นะฮะช่วยๆกันอยู่ในเรื่องของการทำคลิปวิดีโอเตือนภัยอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งมีหลายช่องมากนะครับนะก็ต้องขอบคุณหลายๆช่องด้วยแล้วกันเนาะซึ่งทำให้คือบางทีอ่ะคนเราอ่ะกำลังจะสมัครอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเราสนใจในเรื่องของแอปไหนเนี่ยมันจะเห็นคลิปวิดีโอกันก็มีนะบางคนเห็นคลิปผมก่อนนะครับ นะฮะก็สงสัยอยู่ว่าเอ้ยกำลังจะกู้เลยเนี่ยก็ดีนะที่ยังไม่ได้กู้นะครับถ้าเราให้ข้อมูลไปแล้วเนี่ย มันอาจจะโอนให้เลยก็ได้นะ ทำให้เราไปพัวพันกับมันเนี่ยเป็นอาทิตย์เป็นอาทิตย์เนี่ยโดนดอกเบี้ยก็ตั้งเท่าไหร่ขนาดโอนคืนแล้วยังไม่จบก็มีนะครับคำว่ามิจฉาชีพก็คือมิจฉาชีพมันก็เรื่องจริงอะ่ะ โอนคืนไม่จบก็มีนะ ซับพัดใช่ไหมครับคุณเสกสรรนะผมสมัครยังไงก็ไม่อนุมัติพี่ทำไงดี คือต้องบอกว่าไอ้ซับพัดนี่มันเถื่อนนะครับ มันเถื่อนนะ อย่าไปสมัครมันเลย นะมันเป็นแอปเงินกู้เถื่อนนะครับเพราะว่ามันสร้างความเดือดร้อนนะไม่ใช่แค่เรานะ สวัสดีครับป้ารอเงินออกนะครับจะสั่งน้ำพริกนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ เป็นน้ำพริกตอนนี้เหลือเป็นน้ำพริกแมงดาปลาย่างนะครับนะคุณป้านะแมงดาปลาย่างบิดครับอ๋อจะบิดใช่ไหม มันยังมีอีกหลายแอปครับมีอีกหลายแอป ค่อนข้างเยอะนะครับอีกหลายแอป นะขอบคุณนะครับคุณป้านะครับก็มีพวกขนมด้วยนะครับ มีพวกขนมนะครับตอนนี้นะเป็นกล่องละ200ก็มีนะครับเผื่อซื้อไปนะครับให้ลูกลงลูกหลานนะครับได้กินกัน ไม่ครับคือตรงเนี้ย ไม่ต้องมีคำว่าสอนหรอกนะครับมันอยู่ที่ว่าแอปอ่ะมันจะให้เราหรือเปล่าเราสมัครปกตินี่แหละเราสมัครเงินกู้ธรรมดานี่แหละครับมันอยู่ที่ว่ามันจะให้เราหรือเปล่าแค่นั้นเอง จริงๆมันมีหลายแอปมากนะครับหลายแอปมากที่โฆษณาเนี่ยจริงๆมันเถื่อนแทบ 100% อยู่แล้วอ่ะ มันไม่ต้องสอนกันเลยนะครับคือพวกเนี้ยเราสมัครไปได้เลยนะครับอยู่ที่ว่า มันจะให้เราหรือเปล่าแอปนั้นอ่ะ50-50 จริงๆจริงๆเท่าที่เห็นตอนนี้นะครับมัน ใน Play Store ก็มีนะครับใน Play Store ก็มีนะครับนะฮะพวกAPM Money BMP Lending อะไรพวกนี้ครับพวก Subplut นะฮะ Easy นะครับส่วนมากก็ Easy อ่ะณตอนนี้นะ Easy เนี่ย จะให้เยอะแล้วก็มันจะมีใน Play Store ก็กู้เงินง่ายๆอะไรเงี้ยก็เห็นอยู่นะครับผมเห็นอยู่ นะลองเข้า Play Store ดูนะครับพิมพ์คำว่าสินเชื่อนะครับแอปสินเชื่อเนี่ยมันก็ขึ้นกันเยอะแยะไปหมดแล้ว ยืมคล่องอย่างเงี้ยนะครับยืมคล่องก็มี นะครับเงินบินอย่างเงี้ยเห็นโฆษณาบ่อยเงินบินนะครับแต่แนะนำก่อนนะครับว่าคือพวกนี้มันเถื่อนนะครับเรามีผลกระทบที่ไม่ดีแน่นอนนะครับเพราะว่ามันโทรทวงหาคนรอบข้างนี่เยอะ บางท่านก่อนกู้เนี่ยนะครับก็ ใส่เบอร์ปลอมก็มีนะครับเบอร์มือถือนะใส่เบอร์ปลอมเมมเบอร์ปลอมอะไรเนี้ยก็มี มีอยู่แล้วมีอยู่แล้ว จริงๆแอปเยอะมากครับนะพี่เสกสรรแอปเยอะมากเยอะมากเยอะมาก เยอะจริงๆ ต้องแนะนำหลีกเลี่ยงดีกว่าแต่ถามว่าเราก็ มีปัญหาเรื่องเงินนะผมเข้าใจนะครับไอ้เงินตรงเนี้ยนะครับที่แบบว่าถูกกฎหมายเนี่ยมันก็กู้ยากอะเนาะ ถ้าผิดแล้วไม่ต้องย้อนนะให้กำลังใจทุกคนครับอย่าไปยุ่งกับมันเลยเนาะ <laughs> นะครับแอปชีคนะครับนะฮะขอบคุณครับขอบคุณครับ นั่นแหละก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็เดี๋ยวสักพักนะครับผมก็ไลฟ์สดนะครับในช่องหลักนะครับในช่องไลฟ์สไตล์ by ยุทธนะครับ ตอนนี้นะครับของช่องสำรองนะครับยุทธก็พยายามนะครับมาพูดคุยไว้นะครับนะให้มันเคลื่อนไหวบ้างนะครับในช่องสำรองนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ยังคงติดตามอยู่นะครับเดี๋ยวฝากติดตามในช่องหลักด้วยนะครับช่องไลฟ์สไตล์ by ยุทธนะครับนะฮะเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวผมก็ไปไลฟ์แล้วนะครับเดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันในช่องหลักนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ